หนักให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพบรรยากาศซ้อมคอนเสิร์ต Brightness นะคะ ซึ่งก็จะมีคอนเสิร์ต ร่วมกับครูปุ้ม พี่โอมชาตรีนะคะ แล้วก็ครูก้องรวมทั้งพี่หนึ่งจักรวาลด้วย นี่ไปเมาท์มอยหน้าห้องซ้อมเลยค่ะ ยาวมากอ่ะ ประมาณ 9 นาทีอะค่ะ คุณผู้ฟัง คุณผู้ชมได้ดูเต็มที่แน่นอน มีไบร์ทบอยเก่งด้วยนะคะ บอยเก่งนี่เป็นคู่จิ้นที่ดังมากในโซเชียลแคมคนดูเว็บหนึ่งเนี่ยประมาณโอ้โห เป็นแสนนะคะแล้วก็น้อง KF ด้วยนะคะ ก็จะมาอัปเดตกันนี่น้องไบร์ทน้องเนสไปอัดรายการต่อนะคะแล้วก็จะมามอยกับไบร์ทเก่งบอยนะคะ แล้วก็ KF ค่ะค่ะ นี่แหละค่ะคือทั้งหมดที่จะได้ดูวันนี้นะคะในวงการเพลงค่ะ มากมายกันเลย แล้วก็ได้แขกรับเชิญค่ะ น้อง KF แล้วก็เก่งกับบอยค่ะ มาร่วมแจมด้วยคอนเสิร์ตครั้งนี้จะจัดที่อักษรา King Power นะคะเมื่อวานนี้ตอนแรกจะไปตามน้องไบรท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปไม่ทันค่ะ ก็เลยคุยกับไบรท์ว่าไบรท์จะมาซ้อมที่นี่เผอิญว่าแจ็คพอตนะคะก็มาเจอน้องเนสด้วย ซึ่งก็จะมาเปิดใจ ในวันที่เขาไปแบบว่า เดินแฟชั่นโชว์ชุดแต่งงานนี่แหละเหมือนแบบแต่งงานกันแล้วหรือเปล่าคู่จิ้นคู่นี้นะคะ รวมทั้งไปดูเบื้องหลังนะคะ เก่งบอยแล้วก็ไบรท์ค่ะ แล้วก็พี่เคด้วยเมาส์มอยกันแบบมันสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยนะคะ เป็นว่าคือเดี๋ยวที่พูดน้อยเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอค่ะ เราไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ ไปฟังสัมภาษณ์ไบรท์เนสไบรท์เก่งบอยนะคะ แล้วก็รวมทั้งพี่เคเอฟด้วยค่ะ ไปดูแล้วก็ต่อไปเคารพธงชาติเลยค่ะ
แรปเอง
ได้แล้ว
Looking for you, babe. Looking for you, babe. Searching for you, babe.
Where have you been? 'Cause I never see you around. Are you hiding from me? Somewhere in the
เ
Let's go to the east, let's go get away. When they're gonna be have a great but the bottom, but the too hard to come by.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีไบเนสไม่เจอนานมาก
เย
มาก
้
ถ้าคู่กันจริงๆเลยอุ้ยกรุงศรีเลย แต่ว่าถ้าคอนเสิร์ต
อ๋อ
ที่3คนกับโซ่เนาะ
อืม
ใช่แล้ว
ค่ะ วันนี้เราอยู่หน้าห้องซ้อมเลย เห็นบอกว่าจะมีคอนเสิร์ตกัน
ค่ะ
ได้ดูภาพอินสตาแกรมอยู่คอนเสิร์ตใหญ่โตอลังการอยู่นะ
อลังการมาก
อลังการเวอร์ครับผมเต็มที่เลยฮะเป็นคอนเสิร์ต
มันคือ
คอนเสิร์ต
ชื่อคอนเสิร์ตก่อนแล้วกัน
ค่ะ
คอนเสิร์ต Beauty and the Beast
Beauty and the Beast a Romantic Comedy Concert
ใช่
ใช
นั่นอันประกอบ่ไปด้วยสมาชิก
มีครูก้องครูปุ้ม
มี อูปุม
พี่มัมละคนอีกพี่โอมชาตรี
อืม
มีเนสไบรท์เค แล้วก็พี่เก่งแล้วก็บอยค่ะ
อ๋อหน้าคุณอยู่เก่งกับบอย
ห้า
ครูจินครูจิน
คู่จิ้นบรรลือโลก
โอ้ ใช่ทำไมหน้าคุ้นจังเลย
เก่งบอยเก่งบอยใช่มาด้วยวันนี้ก็มาซ้อม
จิ้นบรรลือโลก อยู่ด้วยไม่รู้ไปซ้อมอยู่ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปทำไมมันอลังการทำไมมันใหญ่แล้วเรามาแจมได้ไงคะ
คือซึ่งคุณครูของเราเนี่ยเขาอยากจะทำคอนเสิร์ตดีๆอยู่แล้ว
ใช่เขาอยู่เบื้องหลังมาเยอะแล้วอะไรอย่างนี้เขาคือเขาก็สอนอยู่ตอนนี้เป็น
อืม
ค่ะ
คุณครูหรือว่าอะไรเขาก็
ครูปุ้มครูกองครู
คิดถึงวันวานอะไรอย่างนี้ก็จัดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวน
สามคนนี้
<laughs> ใช่
มาออกคอนเสิร์ตด้วยคือก็คือพวกเราได้ประสบการณ์แล้วก็คือได้ทำงานร่วมกับมีพี่หนึ่งจักรวาลด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แบบบรรเลง
ใช่ครับ
เปียโนเนาะ
เพลงใช
โหสุ่ดยอดมาก
สุดยอดมากๆคือเรา
อยากให้ติดตามมากจริงว่าดนตรีจะแบบสุดยอดแค่ไหน
ถูกต้องค่ะเพลงของพวกเราเพราะทุกเพลงจริงๆคือครบรสค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เศร้าหวานซึ้งแล้วก็แดนซ์กระจายมาก
น่ะ
คอนเสิร์ตกี่ชั่วโมงกันเนี่ย
ถูก โห
ก็
4 วัน
<laughs> กางเต็นท์ด้วยใช่ไหมคะพี่แจ๊ค้ไม่ใช่
โอ
ขนาดนั้นเลย
สองปะ
ก็ตาม
ประมาณคอนเสิร์ตทั่วไปแหละเนาะ
ปกติอะทั่วไปก็ประมาณ2-3 ชั่วโมงประมาณนี้
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะแต่แฟนคลับล้อว่าคู่นี้จะมีแบบเหมือนคอนเสิร์ตคู่ไหม
ต้อง
มันก็ต้องรอติดต
รอติดตา
ไม่ได้อาบ
า
ม
น้ำแล้วขอโทษ
ม
<laughs> เป็นหวัด
แต่
นิดหน่อย
มันก็ต้องรอติดตามแต่ว่าก็รับรองว่าเราก็ต้องมีแบบนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
ต้องมีอะไรมา ใช่แต่ว่าช่วงนี้ต้องแบบให้มาดูคอนเสิร์ตนี้ก่อน
อ่า ใช่ใช่
ถ้าคิดถึงพวกเราสองคนแล้วก็คุณครูแล้วก็พี่ของเราพี่เคนั่นเอง
ใช่
แล้วก็มี
อ่า
เก่งกับบอยด้วยนะคะ ก็มาดูเยอะๆสำหรับบัตรคอนเสิร์ตยังมีอยู่
ค่ะ
ใช
ค่ะ
่
ใช่ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ
โอ
ครับผม้
ขายไทยทิคเก็
ค่ะ
เปิดจองมาแบบ
ตมาสเตอร์เลย
เยี่ยม
คือมันเต็มแล้วไงแล้วแบบเหมือน
อ่า
คนเขาบอก
กระแสเขาอยากดูอีกอะไรอย่างนี้เราก็เลยจัดที่นั่งให้
อยากดูอีกคือไม่พอ
โอ้
เพิ่ม
ใช่ค่ะใครที่ยัง
ก็
สามารถจองได้
ไม่มีบัตรมาซื้อได้
คือรอบนั้นแหละแต่ว่าเพิ่มที่นั่ง
ถูกต้องใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
วันที่ 29 มิถุนายนนี้
อุ้ยแป๊บเดียวเอง
ใช่
ใช่สิ้นเดือนนี้แล้วค่ะ รีบๆกันหน่อย
รีบๆจองกันเลยครับผมไม่อยากให้พลาด
ใช่แล้ว
อ่า
คอนเสิร์ตดีๆแบบนี้
ค่ะซึ่งวันนี้ทั้งคู่ก็มาซ้อมกันอยู่
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะแต่ขอย้อนกลับไปเมื่อวันที่13ดูงานสตาร์ปาร์ตี้ไม่ได้มางานแต่งเสียดายมาก
ไม่ได้มา วายงานเดินแบบ
ทำไม
อ๋อ
เขาก็แซวกันบอกแต่งงานกันแล้วจริงไหม
คือไม่ใช่
ไม่ใช
มัน่คือเป็นงานเดินแบบชุดแต่งงานหลาย
เป็นงานเดินแบบชุดแต่งงาน
ๆ แบรนด์ดัง
อืม
ๆ เลยค่ะ
ฟินเบย
สวยมากเสื้อผ้าเขาสวยมากแต่ละคนแล้วก็เรา
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้ร่วมงานกับพี่ๆนางแบบมืออาชีพด้วย ตื่นเต้นมากมีแต่คนสูงๆ คือเราเป็น size mini อยู่สองคนนอกนั้นเขาสูงโปร่งกันมาก เราก็แบบ
ไปแบบ เราแบบแหวกสไตล์มาไง
แล้วคือเป็นแบบเป็นคู่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่แต่คือวันนั้นทุกคน happy เพราะว่าเสื้อผ้าสวยแสงสีสวยแล้วก็มีชุด finale ของพี่ยิปซีชุดช็อกโกแลต
อ่า อ่า
ชุดช็อกโกแลต
จริงๆค่ะ
เห็นไหมเออ
อลังการมากสวยมากจริงๆใช่
ก็ดีใจนะครับที่แบบนานๆครั้งได้เดินแบบ
<laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่ๆไง
<laughs> ก็ ใช่ประสบการณ์
ค่ะ
ค่ะ
แต่หลายคนแซวเขินไหมว่าแบบแต่งงานแล้วยังมีโยนดอกไม้ด้วยเธอ
เออ
คือตอนแรกที่พวกเราเดินเนี่ยความรู้สึกตรงนั้นอ่ะมันคืองานอ่ะ
เออ
ไอโยนดอกไม้เนทไม่ยอมโยน
เน็ตลืมเน็ตค่อยมาโยนตอนจบงานคือยังถืออยู่แล้วก็โยน
ลืมเฉยเลยอ่ะ เขามีบอกว่าให้โยนระหว่างเดินอะไรอย่างนี้
ล
ลื
ื
ม
ม
แหมวันจริงอย่าลืมนะ
เขินชุดอยู่ไงชุดสวยไม่ใช่
เขินชุด
<laughs> ซ้อมแซวแหละเนาะก็ถือว่าเป็นแบบ
<laughs> แหม ค่ะ
ครับ
อีกงานหนึ่งให้แฟนคลับได้ฟินๆกันไป
ใช่ค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะแต่ว่าเรื่องเรียนล่ะคะเป็นนักศึกษาใหม่เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับไปเรียนวันแรกนี่แบบตอนแรกก็ยังกลัวกลัวกลัวไม่มีเพื่อน
จริงเหรอ
อืม
อะไรอย่างนี้
อ่า
ก็ไปปุ๊บก็ แบบทำความรู้จักเพื่อนเขาก็แบบ friendly กันดีในห้องอะไรอย่างนี้แต่ละคนก็น่ารักครับนิสัยดีๆทั้งนั้นก็
ใช่ค่ะ
เออ
ใช่ตอน
พอเรียนไปเรียนมาก็รู้สึกแบบบรรยากาศ feel แบบเหมือนมัธยมเลยเนาะอะไรอย่างนี้คิดถึงสนุก
อ๋อมีเพื่อนน้องแนงกันไป
ถูกเพราะว่าปกติเราจะแบบคุ้นเคยชินกับเพื่อนๆใน AF ใช่ไหมคะพอเปิดเทอมเราแบบเปิดกว้างมีเพื่อนใหม่ๆพออย่างเช่นไปเรียนเนี่ยเราก็ได้กลุ่มเพื่อนอีกแบบหนึ่งคุยกันเรื่องแบบเรื่องทั่วไปพอมาทำงานก็คุยเรื่องงานอะไรเงี้ยคือ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ๋อ
ทำให้เราแบบผ่อนคลายมาก
ใช
นั่นสนุกจ่ริงอะพอเรียน
ขึ้นอะ สนุกจริงๆคือเขาบอกว่า
ค่ะ
ช่วงชีวิตมหาลัยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบต้องจดจำใช่เก็บเกี่ยวให้มากเลยเพราะว่า
ต้องเก็บเกี่ยวเนาะ ค่ะ
สนุกมากอะไรเงี้ย
ค่ะแต่ช่วยกันเรียน
ใช่ครับ
ใช่ก็
อืม
ก็ถ้าใครมีงานก็จดงานให้อะไรอย่างนี้
เออ
อ๋อสลับกันนิดนึง
สลับกัน
เพื่อนๆก็มีแบบถึงขนาดตั้งกลุ่มเลยฮะในไลน์
เขาตั้งกลุ่มไลน์กันมีงานมีเรียนที่ไหนเผื่อแบบเปลี่ยนห้องเรียนอย่างเงี้ยบางคน
ใช่
อ่า
จะอยู่ไม่เหมือนกันคนละ sec อย่างเงี้ยค่ะก็จะบอก
อื ม
ค่ะ
กันคือเพื่อนน่ารักมาก
อ๋อ
เราโชคดีเป็นรุ่นน้องดิแต่เราแอบบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเรียกพี่นะเดี๋ยวแกอะไรเออให้รุ่นเดียวกันอะไรอย่าง
ให้รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันเลย
ใช่เพราะหน้าเรายังได้อยู่ใช่
งี้
ใช่หน้านี่14เลย
ไหมคะน้องไบรท์
เหรอ
แต่ดูผอมลงทั้งคู่นะพี่ว่าไป
<laughs>
หน้าเรียวน่ะ
สงสัยจัดฟันอะไรอย่างนี้
อืม
อ๋อหน้าฟัน
นิดหน่อยนิดหน่อยแต่เดี๋ยวนี้เริ่มกินเยอะอีกแล้ว
เริ่มลงแล้ว
เออใช่อยู่
<laughs> เริ่มมาอีกแล้ว
อร่อยมากกับการกินใช่ค่ะ
เออค่ะ อ่ะแต่ว่าวันนี้น้องเนสก็ เพิ่งได้ทราบข่าวเหมือนกันคุณตาเสียที่ขอนแก่น
ค่ะ ที่โคราชค่ะ
ที่โคราชยังไงบ้างคะ
ก็เพิ่งรู้เมื่อเช้าเนี่ยค่ะแล้วแต่ว่าคือแฟนคลับก็แบบพอรู้ข่าว
อ่า
คือ
ค่ะ
เขาก็แสดงแบบให้กำลังใจเยอะมากเต็มทั้ง
อ่า
มาเต็มทวิตเลย
ทวิตทั้ง อินสตาแกรมแล้วคือแบบก็อย่างเช่นวันอาทิตย์เนี่ยในไม่แน่ใจว่าจะได้กลับบ้านที่โคราชหรือเปล่าแต่แฟนคลับทุกคนก็แบบเหมือนจะส่งพวงหรีดคือแบบถ่ายรูปพวงหรีดอัพให้ดู
ไบค์ก็
อ๋อ
ว่าแบบเป็นแต่ละกลุ่มแต่ละบ้านเนี่ยให้กำลังใจเนี่ยอยู่นะคือแบบเนไม่ได้อยู่คนเดียวนะถึงแบบให้กำลังใจแม่ด้วยเพราะแม่ก็แบบ แม่ก็เสียใจเหมือนกันเนาะใช่
ก็คงเดี๋ยวจะเคลียร์งานแล้วก็ไปร่วมงานศพคุณตาเนาะอืมค่ะ
อะ ใช่ค่ะต้องไปให้ได้
ค่ะก็เห็นเศร้าๆนิดนึง
อืม
ค่ะแต่เห็นช่วงหนึ่งไม่สบาย
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็น
ช่วงนี้ก็ยังไม่สบายอยู่ช่วงนี้ก็ยังอยู่คือเพิ่งไปหาคุณหมอมาใช่ที่โรงพยาบาลก็คือคุณหมอว่า
อ่า
เสียงเส้นเสียงเริ่มบวมแล้วคือเนตอ่ะมันลามไปตรงช่องเสียงค่ะคือที่เราใช้เสียงพอดี
โอ
คือที่ผ่านมาประมาณ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอห้ามพูดเลยอะ
อ๋อ
ห้ามพูดมากคุณหมอว่าห้ามพูดมากนะซึ่งแบบมันยากต่อตัวเรา
แล้วทำได้ไหม
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะ
แต่คือแบบพูดให้เสียงเบาๆลงปกติจะแวกแวกแวกแต่ก็แบบค่อยๆค่อยๆพูดน้อยลงเพราะว่าเพื่อจะเก็บเสียงมาคอนเสิร์ตนี้เพราะว่าคุณหมอว่าไม่งั้นไม่ทัน
ค่ะ เนาะ
หลังจากสัมทีวีพูนี่คือแหบเลยนะ
เพราะต้องได้ซ้อม เวอร์
จะพูดน้อยนิดนึงเนาะ
เอาละ
ใช่นิดเดียวเอง
ดูแลไหมนี่
อะไรนะครับ
ดูแลไหมนี่หรือว่าโยนคุย
ไม่ยื่นน้ำแข็งให้กินตลอด เห็นของหวานโยนให้เพื่อนอย่างเงี้ยกินกินกิน่
ไม
อะไร
ก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าก็ต้องดูแลอะไรอย่างนี้ถ้ากินน้ำเย็นก็ถ้านึกขึ้นได้ก็เตือนอยู่แล้ว
เพราะเขาจะแย่งไป
ค่ะ ต่อไปก็
กิน
ใบไม่เหลือการกิน
เออ
ของไบร์ทก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงฮะ
เนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่เวลาผ่านไปปีหนึ่งมันเร็วมากเนาะเนี่ยวันนี้เขาก็เปิดตัว F10
เดี๋ยวเราก็ได้ไปแล้วอ่ะ
เดินสายอยู่อะ ไปไหนอะ
เดี๋ยวมีกิจกรรม
กิจกรรมค่ะ
เออ
ยังไงนะเหมือนว่าไปเป็น
ในบ้าน นักข่าวล่าฝันบ้านแมกโนเลีย
เหมือนว่ามีแบบนักข่าวอะไรอย่างนี้เข้าไปทำสกู๊ปอะไรอย่างเงี้ยในบ้านแมกโนเลียบ้าน
ค่ะ
F10 อะครับ
เออเออ
ได้ไปค้างด้วย
เหมือนเรา ไปเป็นเทรนเนอร์
ใช่
ไปดูแล
อ๋อ
เขาคิดไงให้เราไปเป็นเทรนเนอร์
ไม่รู้
วันไหนยังก็ติดตามดูเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะอยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมคะก็เขาก็เชียร์กันมาตลอดเนาะทุกโมเมนต์
ค่ะ
ก็ดีใจครับผมผ่านมา 1 ปีนี่แบบไวมากจริงก็ยัง
ดีใจ
เออ
ดูแลกันยัง
ยังดูแลรักกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ใช่
ค่ะแล้วก็ขอให้รักอย่างนี้ไปนานๆเนาะ
อย่างนี้นานๆเนาะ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 นานอย่างนี้เลยเนาะ
เรียนแบบ โอ้ ไม่ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวจะมีอะไรให้ติดตามอีกไหมคะนอกจากคอนเสิร์ตนี้
ค่ะ ค่ะก
ก็
็
ก็มีละครเวทีอะไร
รอคิวซ้อมประมาณตุลาครับ ส่งคิวมาแล้วแหละก็ซ้อมประมาณตุลา
อืม
ฮะ
ค่ะ
ใช่
อยู่ตัวเองยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ 2-3 เดือนนะฮะซ้อมต้องเป๊ะไง
ซ้อม ใช่ละครเวทีมันต้องซ้อม3
เออ
เดือนเลยใช่แล้วก็
เป๊ะอืม
ของเนสมีเดี๋ยวเปิดกล้องซีรีส์อะค่ะของ True วันที่25นี้ใช่แล้ว
เปิดกล้อง
อืม
ก็เดี๋ยวมีซ้อมละครเวทีอีก2เรื่องเรื่องเดียวกับไบร์ทด้วยแล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงของ Dreambox ค่ะ
อ๋อค่ะก็แล้วก็จะมีเลื่อยเลื่อยเลื่อยไป
ใช่ เรื่อยๆ
เรื่อยๆครับ
ต้องรอติดตามชมทาง
ใช่
TV Pool Channel
ยาว
แต่ว่าถ้าแต่งงานเมื่อไหร่อย่าลืมบอกนะคะ
วาย
Hi
แซวเบยวันนี้สู้ๆมีพี่เคด้วยขอบคุณค่
ค่ะ ได้ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
นะครับ
เขาไปเก็บภาพตัวเองก่อนนะคะ และระหว่างที่รอซ้อมนะคะน้องเนสไปเป็นพิธีกรแล้วตอนนี้ค่ะเรามาคุยนี่เนสไปแล้วค่ะนางกำลังวิ่งไปสู้เขานะคะค่ะระหว่างรอซ้อมค่ะเรามาคุยกันหนุ่มๆ3หนุ่มกันนะคะเริ่มจากหนุ่มคนนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่แจ๊คสวัสดีครับ
กล้องอยู่นู่น เป็นไงวันนี้มาซ้อม ต่อยมวยเหนื่อยเนาะ
โอ้เดี๋ยวนั่งดีๆนั่งดีๆ
ค่ะ เดี๋ยวนี้คือ
ครับบอยครับ
บอยอ๋อคู่จิ้น
ไม่ใช่ girl นะครับเป็นบอย
เกิร์ล ขยับมาก็ได้ค่ะ
ครับ
มา
แล้วบอยไปไหนเอ๊ะแล้วเก่งไปไหนอะคะ
เข้าห้องน้ำครับ
เรียนที่จริงๆค่ะหน้าเหมือนกันนะ
อิจฉาเนาะ
เนอะ เมา
ใครเหมือนกัน
อะไรนี่
อ้าว
เหรอ
นี่เราเรียลิตี้จริงๆนะคะแล้วก็บอยเอ๊ะ
เราเล่นเลย
เก่งออกมาพอดีสวัสดีค่ะ ค่ะ เราก็ดีใจเราไบที่ได้มาร่วมงานแต่งของเขา
อืมใช่
คอนเสิร์ตหรือเปล่า
ค่ะอ่ะไบร์ทรู้สึกไงบ้างคะที่มีเพื่อนสองคนมาช่วยแจมเนี่ย
ก็เคยดูครับโซเชียล
อ่า
ได้ยินมาว่าแบบเก่งบอยเฮ้ยใครอะไรอย่างงี้ก็ลองก็เห็นโซเชียลก็คือเขา
อ๋อ
เหมือนว่าเป็นที่รู้จักใน Socialcam ใช่ไหมฮะก็ลองเข้าไปดู
อ่าค่ะ ปรากฏว่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มันใช่นี่เอง เป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อ ว่าทำไม
ค่ะ
ก็เลย
น่ารักใช่ไหม
อะไรนะน่ารักเวอร์
น่ารักใช่ไหม
ก็พอรู้ว่าคอนเสิร์ตนี้ มีเก่งกับบอยด้วยก็
อ่าค่ะ
ไหนตัวจริงเป็นยังไงอะไรอย่างนี้มาดูโอ้ยเหมือน
อ๋อ
Socialcam เลย
น่ารักเนาะ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
อ๋อค่ะแต่ว่า
น่ารักน่ารักน่ารัก
สองหนุ่มนี้คือไม่ทราบมาก่อนว่าแบบว่าร้องเพลงเก่งอะไรเงี้ยรู้สึกไงบ้างคะได้มาร่วมแจมแบบโปรเจกต์นี้เลย
ก็ตื่นเต้นครับมีแต่คนเก่งๆมีแต่มืออาชีพ
ตื่นเต้นมากครับมาเจอแต่ใช่นักร้องทุกคนก็เสียงแบบพลังเทพๆทั้งนั้นนะครับ
แต่ละคน <laughs> พลัง ครับเราอาศัยน่ารักเข้าสู่ <laughs> แบ๊วแบ๊วเข้าไปเพราะว่าเราก็ร้องไม่เก่งเหมือนพี่เขาครับ
ใช่ครับพอเข้าไปถึงชูสองนิ้ว
<laughs> สู้ๆสู้ๆแล้วก็ร้องแบบ ในสไตล์เรา
เออ
ครับ
ค่ะจะได้เห็นอะไรจากคอนเสิร์ตนี้ค่ะเก่งกับบอย
ครับ
ไม่เคยเห็น
ก็
love scene
เต้น
love scene ไม่บอกครับลองไปดูนะครับ <laughs> ใช
ต้องรอลุ้น มีเซอร์ไพรส์หลายอย่าง
่
เออ
ครับ
ไหนคุยแบบในโซเชียลหน่อยดิ
คุย <laughs> แซวแหม่
แซวแซะแซะ
แม่
แซะพี่แซะน้อง
แต่รู้สึกไงบ้างคะที่แบบดังมากในโซเชียลใครก็รู้จักเนี่ยเก่งบอย
ครับก็ดีใจครับ
<laughs> ก็ ดีใจที่มีคนติดตามครับ
ค่ะแล้วจะมีหวานกว่านี้อีกไหมคะในโซเชียล
เรื่อยๆ
จะหวานสู้ไบเนสได้อะครับ
ว่ารอดแล้ว
สงสารเนทมันป่วยเอ้ยน้องเนทป่วยอยู่
คู่ใหม่นี่ JB แล้ว
เอ อวายแล้วคุยอะไรกันล่ะ
อ๋อ
เข้าไปรู้
ค่ะแต่พูดถึงคอนเสิร์ตความรู้สึกบ้างแบบได้มาเจอครูปุ้มครูกองซึ่งแบบโอ้โหอลังการแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้น
พี่หนึ่งด้วย
<laughs> ตื่นเต้น
เดี๋ยวพี่ อัพด้วยค่ะ
เครียดกดดันอะไรอย่างงี้กลัวว่าจะแบบว่าทำไม่ได้แบบว่ากลัวจะไปเป็นตัวถ่วงของเขา
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าเราก็ร้องไม่ได้เก่งมากก็แบบว่าพอร้องได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามตั้งใจอยู่
ได้ทำได้
ใช่
จะสู้ๆอย่างเต็มที่ครับ
ครับอย่างพี่หนึ่งจักรวาลเราก็ชอบมากอะเนาะเราไปดูคอนเสิร์ตอะไรก็จะเจอพี่หนึ่งบนเวทีตลอดเลย
ผมเห็นคอนเสิร์ตแต่ละอย่างก็จะแบบว่า
ใช่ครับ
มืออาชีพมากทั้งคอนของพี่ออฟของพี่นิวพี่จิ๋วอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคอนอลังการจริง
ใช่ครับ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับทำไม่ให้ทุกคนในคอนเสิร์ตเสียหน้าครับ
ครับ
ไม่แต่รับประกันครับได้ยินมาแล้วฮะร้องดีทั้งคู่เลย
ไปตกงานเลยเอฟ
<laughs> ว่าจะอย่างนั้น
ไม่เป็นไรบายเดี๋ยวไปถ่าย Socialcam กัน
ดีไม่ไป AF10 นี่ตายเลย
ค่ะเอาพูดถึงไบร์ทบ้างเป็นไงคะได้
อ๋อบาย
ก่อนหน้านี้เคยรู้จักกันไหม
ก็เคยดูครับนะ
รู้จักครับเห็นอยู่
เห็นโซเชียลอีกแล้วเหรอ
ใช่ไม่เห็นทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับที่พี่เขาประกวด
ไปไม่ค่อยเล่นนะ
ใช่
แบบว่าดูย้อนก็พี่เขา
เพลงอะไรนะอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่ง say no
เซโน เออ
ไงบ้าง
ก็พอเนาะตอนแรกคิดว่าไบร์ทจะเป็น
เท่
อย่ากัดฟันดิ
คนแบบโหดๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ลุกดูโหดนะแต่จริงๆแล้วเปล่าพี่ไบร์ทเนี่ยไม่
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ฟ้องมาก
เต็ม
พูดไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ได้
ล้อเล่นครับล้อเล่นไบร์ทนิสัยดีมากครับ
เฮ้ยอะไร อ่ะ
จริงจริงครับ
ใช่เจอวันแรกนึกว่าจะไม่ทักเปล่าทักคุยอย่างเดียวเลยครับคุยไม่หยุด
ค่ะ
สำเนียงใต้นี่หลุดออกมาด้วยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นแล้วแต่ว่า
โอ
พัฒนาขึ้น้แล้ว
พัฒนาขึ้นแล้วนี่
ถามว่าความจิ้นระหว่างเนสไบค์กับเก่งบอยใครคู่ไหนจิ้นกว่ากันคะ
มันคนละแบบ
คนละแบบครับ
คนละอย่างกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าน่ารักเหมือนกัน
ของ
อันนี้ชมตัวเองนะ
อ่ะ
ของเก่งบอยนี่ก็จะแบบแนบแนบแนบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วของตัวเองล่ะ
ของไบเนสก็เป็นเพื่อนกันนะ
ตบหัวกัน
ใช่ตบหัวเตะอะไรกันนี่
เพื่อนกันถือน้ำไม่กินนะกินน้ำหรือยัง
เอ้าไม่ใช่แล้ว
ปวดคอหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ตายแล้วฟินนี่แต่ว่าบนเวทีคอนเสิร์ตก็อาจจะมี part นี้บ้างเนาะ
มีว่าต้องรอติดตามครับต้องรอติดตาม
ใช่ครับประมาณนี้เลย
ค่ะ
ได้ข่าวว่าบัตรยังเหลืออยู่นิดนึง
ใช่ห้ามพลาดนะครับผมแฟนคลับเก่งบอยนะฮะ
ห้ามพลาดใครยังไม่มีรีบไปหามา
ครับอยากดูเก่ง
อ่า
ใช่
บอยไบเน่แล้วก็คุณครูครูปุ้มครูก้อง
ครูปุ้ม ครูก้องพี่เคด้วย
เคด้วยครับโอ้โหอย่าลืมอันนี้เสียงเทพจริงๆ
พี่เคพี่มัมพี่มัม พี่มัมลาคอนิกด้ว่ย
ใช ครับแล้วก็พี่หนึ่งจักรวาลแล้วพร้อมบงเลยนะครับ
แต่ มีคำถาม อยู่เบาๆว่าคุณครูเรานี่จิ้นกันไหมอะ
อุ้ย
อย่างเช่นแบบครูกองจิ้นครูปุ้ม
คุณครู ใครครับ
โอ้
พี่มัมคู่อะไรอย่างงี้
โอ้เขาเลยจุดคำว่าจิ้นมาแล้ว
ชอบอ่ะเมาครูอ่ะ
เลยจุด เลยจุด
เขามีประสบการณ์เยอะแล้วนะต่างคนต่างก็มีครอบครัว
ไม่อ่ะ โอ้หรอ แต่เล่น
แต่ครูก้องนี่ได้ข่าวยังโสด
ก็ไปดูกัน ถูก
นะ
จีบได้ปะคะ
จีบได้ครับใครสนใจครูก้องนะ
เอ้า พี่โอมด้วยมีพี่โอมด้วย
ชาตรีด้วย
ผมด้วย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะก็ฝากเนาะ29 มิถุนา
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผม
ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
เจอ ใช่
ครับ
รับรองว่าฟินแน่นอน
ครับ
รับรองครับ
ค่ะอยากให้เชียร์กันหน่อยเผื่อเก่งบอยจะมีคอนเสิร์ตต่อนะคะ
เนาะ
นะสา
อ๋อ ก็เราก็ยังว่านะครับใครมีอะไรก็มาติดต่อแล้ว
ธุครับ ใช่ครับเผื่อเห็นพี่แจ๊กกะลีนมา featuring ร้องเพลงด้วยนะครับ
ดูแลกัน
ไม่แน่เชิญพี่แจ็คกะลีนมาทำข่าวอีกก็ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
แจ๊กกะลีน
ไม่มีคู่จิ้นอ่ะไม่ได้อ่ะโอ้ต้องไปหาจิ้นกัน
เขาดูแลกันเองของคนนี่
เออ
พอคนนี้ไปออกงานนี่ผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยพอคนนี้ไปออกงานคนนี้ผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
เมาลืมเอาเป็นว่านี่แค่น้ำจิ้มนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาพในห้องซ้อมต่อ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเลยไป29 มิถุนาค่ะรับรองว่าได้ฟินแน่นอน
ครับผม
พี่แจ็คมาแน่นอน
ใช่มา
confirm แล้วนะครับ
confirm ด้วยนะครับนะ
confirm
อย่าผิดสัญญานะ
คุณ
ชอบกันเลย
confirm คุณทำอย่างนี้คุณทำอย่างนี้คุณ confirm งาน confirm
confirm
น
ครับ
confirm ด้วยใจ
ะโอ้ยไอเอะก็วิน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
บาย
และตอนนี้นะคะอยู่อีกหนึ่งหน่อที่เหลือนะคะพี่เคด้วยเอง
ครับ สวัสดีครับ
สงสารพี่เคคือเขาจิ้นกันหมดเลยพี่เคอยู่ใครอะคะ
จริง ๆ แล้วคอนเสิร์ตนี้เรียกได้ว่าเราช้ำใจนะ เลือกเรามาแบบ เราไม่มีคู่จิ้นอะ
อ๋อ
เนสไบรท์
เอ๊ะเราว่าเรานั่งกันดีกว่านี่ของใครอะ
ผมครับ
นี่คู่จิ้นด้านหลังเรานะคะ
คู่จิ้นคู่จิ้น
พี่มัมไหม พี่มัม
คือจะบอกว่าคนอื่นเขามีคู่จิ้นมีเนสไบรท์เก้งบอยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครูปุ้มก็พี่โอม
อุ้ยแรงเมารุ่นใหญ่แต่ก็พี่โอกับครูปุ้มก็แอบเบาๆนะสมัยนั้น
ใช่เบาๆซึ่งเคไม่มีคู่จิ้น
แล้วทำไงอะคะ
ก็คือเรามาแฉคนอื่นไง
อ๋อเหรอ
เรามาแบบคอยกลั่นแกล้งคนอื่น
ค่ะ
<laughs> เคกองคงไม่ไหวเพราะเหลือฟ้าจะผ่า
อ๋อ เกกองเห็นบอกว่าพี่กองก็ควรจะแบบครูกองน่าจะเป็นมือกอง แซวเล่นนะแซวเล่น
คือแต่เล่นคือตอนแรกเคกะว่าเอ้ยคนอื่นมีคู่จิ้นเราเอาเป็นคู่พี่มัมแล้วกัน
ค่ะ เออ
ส่วนครูกองครูกองแล้วฉันเราไม่มีคู่เคบอกว่า มือกลองของเราเหมาะกับคู่จิ้นกับครูกองมาก
แต่มือกองหล่ออยู่นะแต่มือกีตาร์ดูแขนสั้นๆนิดนึงแซวเล่นอ่ะในพูดใน
เมาเมา
part โชว์พลังเสียงบ้างเราจะพ่นไฟขนาดไหน
คือมีแน่นอนครับอย่างที่บอกว่ามาในสไตล์ของเคอยู่แล้ว แล้วก็จะมีอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยเห็นเลยมาก่อน
ค่ะ รอ
ที่แบบว่าคือเคมั่นใจแน่ๆว่าทำปุ๊บทุกคนเฮแน่
รอ
ในมุมที่ยังไม่เคยเห็นเค
ตายละคุณผู้ชมต้องอะไรล่ะ1
ต้องติดตาม
2 3อะไรอย่างงี้เลือกเอา
<laughs> ส่วน part ที่2ก็คือจะเป็นเพลงของเคเอง แต่ว่ามาถ่ายทอดแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
แปลกๆ ที่ยังไม่มีใครเคยเห็นในแบบนี้
เออ
แล้วก็บวกกับได้พี่หนึ่งจักรวาลมา
ค่ะ
arrange ดนตรีให้ด้วยยิ่งแบบ
อืม
รับรองว่าฟินแน่ๆ
ค่ะแต่ว่าตัวเองเพิ่งมีคอนเสิร์ตกับน้องเนสไป
ใช่
จะมีคู่กับเนสไหมคะ
จะมีคู่กับเนสอีกไหมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่
อ๋อ
ผู้ใหญ่แต่คิดจริงๆเราก็อยากมี
อ๋อ
เพราะว่าเล่นคอนเสิร์ตกันแล้วเข้าขามาก
อ๋อ
เราก็จะไร้สาระกันแต่
เมาส์มอยกัน
เมา แต่ว่าก็ดีได้มีแบบว่ามีคอนเสิร์ตกับเนสแล้วก็มีอันนี้อีกเป็น เกรซร่วมกับน้องด้วยเคว่าน่าจะได้เห็นผลงานของเราสองคนต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เนาะค่ะความรู้สึกที่ได้ร่วมโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้
ตอนแรกเลยรู้สึกดีใจมากเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆสำหรับตัวเคนะครับ เพราะว่าหนึ่งจัดที่โรงละครอักษรา
อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งโรงละครซึ่งเราฝันมาตลอดเราอยากร้องเพลงสถานที่นี้
อืม
และที่สำคัญประทับใจมากๆกว่านั้นคือได้พี่หนึ่งจักรวาลมาเป็นคนทำดนตรีให้เป็นโน
โน orange มาเลย
arrange สุดยอดมากๆ ซึ่งเป็น นักดนตรีที่เราใฝ่ฝันว่าอยากให้เล่นให้เราสักหนึ่งเพลงในชีวิตอย่างเงี้ยก็ได้ทำแล้วก็ร่วมงานครูก้องครูปุ้มอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ เออ
ดีใจมากครับ
คือฟินตัวเองไป
ฟินตัวเอง
ไม่มีใครจิ้นเราก็ฟินกันได้
ไม่มีใครจิ้นเราก็ฟินเอง เราดูคนอื่นปุ๊บเราก็มาฟิน
ค่ะแต่เห็นบอกพี่เคจะ go inter เหรอคะ ได้ยินแว่วๆจะไปเมืองจีนเหรอ
จะ ได้ยินแว่ว ไม่ก็คือว่าประเด็นก็คือ เราไปครูก้องเนี่ยเขาเป็นแม่หมอ
อ่า
เขาเป็นแม่หมอเขาก็จะพาไปตะเวนดูดวงอย่างนี้
เอาเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญคุณหมอก็แบบว่า เนี่ยยังไงก็ go inter เราก็แบบ
เออโกอินเตอร์ไหนนะ
แล้วเราจะไปยังไงวะ
เออ
สักพักหนึ่งอีก 3-4 วัน อันนี้ตกใจมากๆ คือยอด follow Twitter เราอะ
อ่า
ฝรั่งพุ่งเข้ามา follow เป็น
ฝรั่ง
หมื่นๆคนเลยใช่ครับ
โอ้โหทำไมอ่ะ
ใช่เคก็ไม่ทราบว่าอยู่ๆแบบโอ้โหมายังไงจาก12,000นอกนั้นมีฝรั่งมาเป็นแบบ
เออ
23,000อย่างเงี้ยเราแบบ
เออ
เกิดอะไรขึ้น แล้วเขาเข้าใจภาษาเราได้ยังไงก็ไม่รู้เขาก็มา
เออ
follow อย่างเงี้ยครับ
สรุป
สรุปก็
ก็อาจจะอนาคตไปทำเพลงเมืองนอก
<laughs> สาธุ
กับใครดีอ่ะ
กับใครดี
บิยองเซ่
<laughs> เราจะสู้เขาไหวไหม
โยเออหรือว่าจะเป็นจัสตินบีเบอร์
อ่ะอันนั้นน่าสนนะ
อ๋อเดี๋ยวจะมาเมืองไทยอยู่ ใช่เขาจะมาเมืองไทย
โอเค
นางมัวแต่ซ้อมอยู่
เนี่ยมันจะซ้อมไม่ได้จริงๆก็น่าจะถ้าเป็นไปได้ก็อยากมีโอกาสอย่างนั้นครับ
เออค่ะ เนาะค่ะปิดท้ายแล้วคอนเสิร์ตนี้ไหนเราไม่มีคู่ให้เมาคู่ไหนฟินสุดคะ
จริง ๆ แล้วทุกคู่ฟินมากแต่ว่าจริง
เออ
ๆ แล้วเก้งบอยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาฟินกันมากอยู่แล้ว
เก่งบอยหรือเก่งบอยคะ
เขาบอกว่าเก่งบอยก็ได้เก้งบอยก็ได้ อันนี้แอบถามเข้ามา
เออ
แต่ว่าที่ฟินสุดๆเนี่ย คือเก่งบอยอ่ะเขาเห็นอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรบ้างอัพ Socialcam
อ่ะ Socialcam เออเออ
แต่ว่ามีหนึ่งคู่ที่แบบมีอีกหลายเรื่องที่หลังฉากยังไม่รู้
อุ้ยใครอ่ะ
<laughs> เป็นใครไปไม่ได้นอกจากไบรท์เนส
จริงเหรอ
จริง เราจะมาแฉเรื่องลับๆที่แบบคนภายนอกไม่รู้
ตาย
โดยผ่านการแฉจากเคเพราะว่า
นางรู้จริงจ้ะ
<laughs> เรารู้จริง เพราะฉะนั้นเรา
เออ
คิดว่าแฟนคลับคงอยากรู้ แล้วก็เชื่อว่าใครหลายๆคนก็อยากรู้ เพราะฉะนั้นรับรองว่าได้รู้แน่นอนอะไรที่เป็นหลังฉาก special special สำหรับคู่นี้
อืม ค่ะก็ฝากติดตามได้บัตรยังพอมีอยู่เนาะ
ใช่ครับ ก็ฝากติดตามได้จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาเลยนะครับ บัตรยังมีไม่มากแล้ว ต้องรีบจองกันมาที่สำคัญก็แสดงวันที่ 29 มิถุนายนที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ยังไงก็มาเป็นกำลังใจกันครับ
เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเนาะเคแน่นอน
ใช่ครับ ไปเจอกันที่นู่นโอเคครับ
ค่ะตอนนี้ให้น้องเคเข้าห้องสอบกัน
โอเคครับ เดี๋ยวไปซ้อมก่อนแล้วกันอันนี้ก็
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นางไปไม่ถูกใช่ไหม นาง